วันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th
ครับกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายใน WakeUpThailand ทาง Voice ที วี ครับคุณผู้ชมครับเอ่อเราตอนนี้อยู่กับทางคุณพิชัย ลลิตพันธ์รองประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยทางด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งแน่นอนเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นดังกล่าวนะครับสวัสดีครับคุณพิชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับอาจารย์คัรับสวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับคุณพิชัยครับอย่างที่เรียนไปนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยเบรกที่แล้วเราพูดคุยถึงปัญหาเศรษฐกิจนะฮะตลอดทั้งเบรกเลย เอ่อวันนี้เองกลุ่ม P-Move เนี่ยนะฮะเขาก็จะไปเรียกร้องทั้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะกับรัฐบาลวันที่สองแล้วเอ่อ point คือว่า สี่ ปีที่ผ่านมาหรือมันกี่ปีแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะสี่เอาเอาถ้าอยู่ในวาระเนี่ยก็สามปีจะสี่ปีแล้วนะฮะเรียกว่าบริหารที่ผ่านมาดูแล้ว
ครับ
มันมีแต่จะแย่ลง
ครับ
เอ่อคุณพิชัยมองว่าในในปัญหาเศรษฐกิจปีหกห้าเนี่ยหลายๆคนเขาบอกว่ามัน ฟื้นมันไม่ฟื้นแล้วล่ะ
ครับคืออย่างนี้ครับถ้าเกิดจำได้นะครับต้นปีเนี่ยผมได้คาดการณ์เศรษฐกิจว่าปีนี้เนี่ย ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะครับ
ฮะ
คือฟื้นไม่มีนี่คือไม่ฟื้นจริงฮะ
อืม
คือเราติดลบใช่ไหมครับลบ หกจุดหนึ่ง เมื่อปีสองพันยี่สิบใช่ไหมครับปีที่แล้วเนี่ยเรามาแค่ไม่อาจจะโตได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ใช่ไหมครับแล้วมาปีนี้ก็ผมเชื่อว่าก็ได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกันแล้วมันไม่มันไม่ได้ฟื้นจริงฮะมันยังไม่ถึงที่เก่าเลยและถึงที่เก่านี่ก็แย่อยู่แล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่อยากจะให้ประชาชนได้รับทราบว่าทำไมคุณถึงลำบากทำไมถึงแย่ขนาดนี้คืออย่างนี้ครับตอนนี้มันมีภาวะหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแพงไม่ว่าจะเป็นอาหารแพงใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยจะขึ้นอีกหนี้ก็จะท่วมอีกกันหมดนะฮะ
อืม
พลเอกประยุทธ์ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้คือภาวะที่ดีๆเนี่ยก็ยังแก้ไม่ได้เลยยังทำอะไรเศรษฐกิจดีไม่ได้เศรษฐกิจไทยเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไป หกเจ็ด ปีเนี่ยเราขึ้นกับอะไรน้ำมันถูก นะครับท่องเที่ยวเยอะ น้ำมันถูกคือคนไม่ค่อยรู้ผมบอกมาเสมอว่าตอนที่พลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยเหมือนถูกหวย
อืม
คือน้ำมันถูก ลงถึง ห้าหก แสนล้านเนี่ยไทยเรานำเข้าน้ำมันลดลง ห้าหก แสนล้านแต่พลเอกปืระยุทธ์ไม่มีมีความสามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจดีได้
อ ม อืม
เรายังโตเฉลี่ยน้อยกว่าราคาน้ำมันที่ลดลงเลย
อืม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 
ใช่ไหมฮะแล้วท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น คือตอนนี้น้ำมันก็จะขึ้นท่องเที่ยวก็หายใช่ไหมฮะทุกอย่างมันก็เลยแย่ภายใน
อืม
สองสาม ปีเนี่ยมันเห็นชัดเจนว่าไอ้สิ่งที่เราเคยได้มาที่เราขับเคลื่อนได้อยู่เนี่ย
ครับ
มันหมดไปแล้ว
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาและ หนีไม่พ้นคือผมว่าปีนี้มันไปยากในภาวะที่ความแตกแยกในพรรค พลังประชารัฐเองนะผมว่าเสียงของพลเอกธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสที่ออกมาเนี่ยนะผมว่ามันจะไม่สามารถที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์ประคองตัวเองไปได้คงรอวันยุบสภาครับ
ครับ
ผมว่าแกคงไปไปต่อยากแล้วก็จริงๆบอกหนีไม่พ้นไม่ใช่คือ หนี้ท่วมท้นด้วย <laughs> คือหนี้ทุกอย่างมันจะพุ่งแบบเต็มที่จนไม่สามารถทั้งหนี้รัฐนะฮะหนี้เอกชนหนี้ครัวเรือนมันจะพุ่งแบบไม่รู้จะลงยังไงอันนี้คือสิ่งที่จะเป็นเหมือนระเบิดเวลานะครับ
อืม
ครับ
สถานการณ์เลวร้ายสุดจะอยู่ที่ไหนฮะ
การเลวร้ายสุดผมว่ามันอยู่โอ้ผมว่ามันจะเลวร้ายลงไปเรื่อยๆอ่ะมันมันจะมันจะหาดูไม่ได้ว่าจะทำยังไงคือตราบใดที่พลเอกประยุทธ์ยัง ยังเป็น นายกอยู่ยังนำอยู่และยังดูแลเศรษฐกิจอยู่เนี่ยผมว่าไม่มีทางแก้ไขได้เลยเพราะหลักคิดแกไม่มีฮะใช่ไหมแกคิดแค่จะเลี้ยงไก่สองตัวโอเคไข่ราคาขึ้นก็อาจจะถูกต้องนะที่แกแนะนำแต่ว่ามันแก้อะไรไม่ได้ฮะแล้วไม่มีทางที่แนวทางวิธีคิดของแกจะแก้อะไรได้เลยแล้วมันแล้วตอนนี้มันต้องการคนที่เก่งมากมันไม่ใช่ต้องการในภาวะเช่นนี้นะฮะมันไม่ใช่ต้องการใครก็ได้หรือคนไม่รู้เรื่องพูดมั่วๆแล้วความเชื่อถือมันก็ไม่มีมันก็ไปเรื่อยๆแย่เศรษฐกิจมันก็แย่เรื่อยๆยิ่งพลเอกประยุทธ์อยู่เนี่ยผมว่ามันจะเจ๊งกันหนักนะฮะอันนี้ผมผมเรียนตรงๆผมว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยอาจจะทำประโยชน์ให้กับประเทศนะฮะที่ที่แกแยกออกมาอาจทำให้พลเอกประยุทธ์ไปได้เนี่ยผมว่าแกจะได้ทำบุญให้กับประเทศนะฮะมุมผมนะฮะ
อืม อืม คุณธรรมนัสออกมาแกก็ไม่อยู่กับฝ่ายค้านแกก็อยู่พลเอกประยุทธ์ต่อไปเพียงแต่ว่า ตั้งมุงใหม่แค่นั้นเอง มมีโอกาสไหมคุณธรรมนัสจะมาฝ่ายค้านเนี่ย
ผมมองว่า ผมผมมองว่าอย่างนี้ครับผมมองว่าความแตกแยกของคุณธรรมนัสกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะประสานได้
ครับ
ผมเชื่อว่ามันคอรองเวลาว่าจะแก้แค้นกันยังไง
อืมฮึ
การเมืองก็เป็นการเมืองนะครับในมุมผมผมไม่เชื่อว่า
ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสจะจะจะโปรพลเอกประยุทธ์จะแบบจะโอ้จะเชียร์จะอะไรผมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องโหวตเข้าสภาในเรื่องการเงินหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าถูกโหวตตกแน่
อืมอืม อืม อืม
พลเอกประยุทธ์ผมเชื่อว่าแกจะต้องยุบสภาก่อนที่จะมีการโหวตเรื่องนั้นๆนะไม่งั้นเนี่ยแกไปเสี่ยงข้างหน้าเนี่ยผมว่าแกไม่รอดนะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับอันนี้
ครับ ก็กองเชียร์เพื่อไทยบางส่วนเนี่ยเขาแบบพยายามยุว่าธรรมนัสคุณแน่จริงคุณกลับมาเพื่อไทยแล้วมาช่วยกันพาพาคุณทักษิณกลับมาดีกว่าอันนี้กองเชียร์สายโซเชียลเนี่ยจะพูดแบบนี้กันมันมีความเป็นไปได้ไหมเรื่องอย่างเงี้ย
ครับ ผมเองไม่การเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับจริงๆผมเองก็ได้มีโอกาสเจอร้อยเอกธรรมนัส แวบๆอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะก็ก็มีการคุยกันแต่คุยแบบธรรมดานะครับไม่ได้คุยเรื่องลงรายละเอียดเรื่องนี้แต่ก็ก็ได้มีการคุยก็ค่อนข้างที่จะเข้าเข้ากันได้ดีนะครับแต่ผมเองไม่รู้จักเขามาก่อนนะถึงแม้เขาจะอยู่เพื่อไทยมานาน
ครับ ครับ อืม ครับ เกิดเขาบอกว่าโอเคเข้ากันได้ดีพี่แดงไปอยู่พรรคใหม่ผมดีกว่า
<laughs> ไม่ไหวไหมครับ <laughs> มีคนชวนเยอะ
พรรคผมยังไม่มีทีมเศรษฐกิจครับพี่อะไรพวกเนี้ย เออเอาไหมฮะ
เชื่อผมว่าเศรษฐกิจที่ขาดแคลนมาก
ครับ
<laughs> อาจารย์ศิโรตม์นี่ก็น่าจะมีคนชวนเยอะนะอาจารย์ก็รู้เรื่องเยอะแต่ผมเองไม่ไหวมั้งครับผมว่าคือมันต้องไปแล้วมันต้องทำได้นะ
ครับ
ก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยชวนผมแล้วผมไม่ไปเพราะอะไรรู้ว่าไปก็เจ๊ง
อืม
ไอ้คุณทำแล้วยิ่งกับคนโม่ไปมันยิ่งเจ๊งใหญ่เลยเพราะว่า
อืม ครับ
ความเชื่อถือคุณไม่มีคุณต้องสร้างทุกอย่างพร้อมๆกันแล้วคุณต้องแก้หลายเรื่องตอนนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยทำได้ทีละเรื่องแล้วทำแบบเหมือนกับตามหลังตลอดใช่ไหมครับอย่างผมบอกเรื่องน้ำมันเนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณคุณแบกไม่ไหวหรอกราคาน้ำมันมันจะพุ่งลงไปเรื่อยๆนี่มันช่วยโอไมครอนช่วยอยู่นะถ้าโอไมครอนไม่ช่วยป่านนี้มันแปดเก้าสิบเหรียญมาตั้งนานแล้วนะ
อืม อืม ใช่ครับ
วันนี้มันแปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดนะเดี๋ยวมันก็ทะลุเก้าสิบ
อืม
แล้วตอนนี้กองทุนน้ำมันแบกอยู่เท่าไหร่ เออหกพันกว่าล้านตอนนี้มันติดลบมา แปดพัน กว่าล้านแล้ว
ครับ
เฉพาะเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วนะเดือนนี้น่าจะ
ใช่
เจ็ดแปดพัน ล้านนะ
อืมอืม
ผมมันแบกไม่ไหวหรอก
หัวโตเลย
อืม
เออถ้าจริงต้องต้องลดภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันผมว่าผมก็บอกแกไปแล้วแกก็แบบเอ่อตอนนี้ทางกระทรวงพลังงานก็รู้ว่าแบกไม่ไหวก็เสนอกระทรวงการคลังเห็นกระทรวงการคลังทางกรมกรมสรรพสามิตกองมาบอกว่าแล้วแต่รัฐบาลละแต่ผมว่าไปไม่รอดหรอกครับยังไงก็ต้องลดภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันไม่งั้นเนี่ยคนจะเดือดร้อนกันหมดคือแกไม่เข้าใจแกคิดว่าคือน้ำมันแก๊ส
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยมันต้นทุนของทุกอย่าง
ครับ
ใช่ไหมฮะพอมันขึ้นหมดเนี่ยทุกอย่างมันขึ้นหมด
อืม
แต่คราวนี้เนื่องจากความความเข้าใจที่จำกัดของแกเนี่ยแกเข้าใจว่า
ในแง่นี้ที่ของแพงก็แปลว่าขึ้นช้าไปเอ้ยลดน้ำมันช้าไปแล้ว
ใช่จริงครับเพราะของมันขึ้นไปแล้ว
มันก็เลยของมันขึ้นไปแล้ว
อืม
อ่าใช่แต่คราวนี้เนี่ยถ้ายังปล่อยอีกมันก็จะขึ้นไปอีกเรื่อยๆแล้วแกไปบอกว่าของขึ้นเพราะเงินเฟ้อ
ทีนี้สิ่งที่แกกลัวคือว่าถ้าเกิดลดปุ๊บมันงบรายได้รัฐก็จะลดลง
อืม
ครับจริงๆอย่างนี้ครับคือมันก็มีทฤษฎีสองอันคือถ้าคุณลดราคาน้ำมันแล้วถ้าคุณสามารถสเตอร์เศรษฐกิจให้มันโตได้ใช่ไหมครับมันก็จะได้เงินกลับคืนมาแต่ถ้าคุณบอกว่าทุกอย่างตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยปัญหาของรัฐบาลคือพอแกขาดรายได้เนี่ยแกเก็บเพิ่มไปหมดเลยใช่ไหมจะเก็บภาษีหุ้นภาษี
ครับ อืม
หน้ามืดรีดแหลก
คริปโตภาษีที่ดินทรัพย์สินจะภาษีเค็มภาษีหวานคือคุณจะเก็บทุกอย่างอ่ะคือคุณเข้าใจผิดแล้วคือจะว่าแกก็ไม่มีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์เลย
อืมอืม
ในภาวะที่เศรษฐกิจแย่เนี่ยคุณต้องลดภาษีนะ
ครับ
คุณต้องทำยังไงให้สเตอร์อย่างอเมริกาเห็นไหมพอแย่ปุ๊บ
ถูก
ลดทั้งภาษีรายได้ภาษี นิติบุคคลทุกอย่างลดหมดเพื่อให้เศรษฐกิจมันฟื้นก่อน
อืม ครับ
แล้วคุณได้กำไรมาเศรษฐกิจฟื้นแล้วคุณค่อยคิดเก็บภาษี
อืม
นี่คุณแบบพอเศรษฐกิจแย่คุณยิ่งไปเก็บภาษีเนี่ยคุณยิ่งพังนะ
หรือหรือเพราะว่าเขาเขาเข้าใจฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะมีความสามารถทำให้เมื่อลดปุ๊บแล้วทำให้เศรษฐกิจมันเติบโตได้
ผมว่ามันไก่กับไข่อะถ้าคุณทำนี้คุณก็ทำรอวันเจ๊งอะเพราะถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เพราะคุณเหมือนกับคุณดึงเงินออกจากระบบ
ครับ
คุณดึงระบบแล้วมันก็ยิ่งพังเงินก็ยิ่งมีน้อยอยู่แล้ว
อืมใช่
คุณไม่ได้เอาเงินเข้าไปในระบบเพิ่ม่
ก็ ใช ใช่อันนี้คือสิ่งที่ที่ที่เป็นปัญหาก็น่าห่วงครับวิธีคิดถ้าอย่างนี้เนี่ยผมว่าประชาชนก็จะลำบากเพราะเจอยุคภาษีอัน
ครับ
<laughs> เจอภาษีทุกอย่างนะ
อาเซียนครับคือโปรเจกต์ต่างๆของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะหลายๆคนมองว่ามันไม่ได้เป็นการเพิ่มลักษณะการกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
ครับ
มันทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันมันยิ่งไม่หมุนเวียนคือลักษณะของเขามันเป็นไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินหรือว่าเป็นการเป็นโปรเจกต์ที่ที่มันมันครั้งเดียวแล้วมันจบมันไม่ได้ทำให้เงินมันหมุนเวียนในระบบอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ใช่ อันนี้คือปัญหาของแกคือแกจะซื้อเสียงอย่างเดียว
อืม
คือแจกเงินอย่างเดียวแล้วมันไม่ได้สร้างงานไงคือตลอด หกเจ็ด ปีเนี่ยพลเอกประยุทธ์ไม่ได้สร้างงานเลยนะใช่ไหมอันนี้คือปัญหาคนเด็กจบมาเนี่ยปีหนึ่งสี่แสนเจ็ดหมื่นคนหางานที่ไหนฮะ ยิ่งอีกปีสองปีสามปีจะหางานที่ไหน ตอนนี้เนี่ยตัวเลขว่างงานจริงๆเนี่ยมันสี่ล้านกว่าคนแล้วนะฮะ
ครับ
อืม
ถ้าเกิดคือตัวเลขของรัฐมันก็แค่แปดแสนกว่าแต่จริงๆมันสี่ล้านสี่ห้าล้านแล้วแล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วจะแก้ยังไงถ้าคุณไม่ได้สร้างงานคืองบประมาณทุกอันที่คุณจ่ายเนี่ยคุณต้องคิดว่าจะไปสร้างงานยังไงถ้าคุณยังคิดไม่ออกนะคุณยังยังมั่วขนาดนี้ยังจะสเปะสปะยังโอ้ยดีใจคนละครึ่งอะไรเงี้ยผมว่ามันไปไม่รอดนะมันมีแต่จะจ่ายแล้วก็หมดไปจ่ายแล้วก็หมดไปมันเป็นเป็นความเสียหาย
ครับ
อีกการหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือพอของแพงขนาดนี้เนี่ยคนก็จะไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยเราถูกครอบงำโดยระบบ ผูกขาดเยอะ
อืมอืม
ใช่ไหมครับคุณไปดูราคาหมูราคาไก่ราคาแก๊สราคาน้ำมันใช่ไหมฮะทุกอย่างเนี่ยสินค้าต่างๆเนี่ยมันถูกครอบงำโดยระบบผูกขาดถ้าเราไม่ทำลายระบบผูกขาดเนี่ยประเทศเราจะมีปัญหาเยอะเพราะคนรวยก็รวยหมดใช่ไหมฮะ
อืม อืม อืมอืม อืม
ก็ได้กำไรได้ประโยชน์ใช่ไหมฮะสุดท้ายไอ้แมคโครโลตัสรวมกันคุณได้ตลาด เจ็ดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คุณปล่อยให้ให้มีการครอบงำตลาดได้ขนาดนั้นได้ยังไง
อืม อื
คือกลายเป็นเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนรายใหญ่หมด อันนี้ ดี แท็ก True ก็จะมีการ merge กันอีก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ บางทีก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้มีปัญหาเยอะอย่างนี้ฮะ ยิ่ง telecom เนี่ยยิ่งเป็นปัญหา เพราะว่าอนาคตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเรื่อยๆ เราจะมีทั้ง Metaverse มี หกจี มีระบบต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าคุณปล่อยให้หัวกันได้ แล้วอนาคตถ้าเกิดรายใหญ่อ่ะถ้าเกิดมันรายใหญ่จับกับรายใหญ่กันทุกอย่างล็อกหมดเนี่ยประเทศไทยจะมีปัญหาเลยนะครับ เรื่องเรื่องต้นทุนการใช้เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะ ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ผมว่าการทำลายระบบผูกขาดเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นและประเทศไทยเนี่ยจะต้องแก้ไขเรื่องนี้ เพราะมันผูกขาดกันเยอะมากไปและครับผม
จะ จะทำลายยังไงครับเรื่องคือชาวบ้านก็บ่นเยอะเรื่องผูกขาดเรื่องเจ้าสัวเจ้าสัวโทรคมนาคมเจ้าสัว
ครับ ครับ
ค้าปลีกเนี่ยผมว่าชาวบ้านบ่นกันทุกคนแต่ว่าในในแง่การบริหารเนี่ยพลเอกประยุทธ์แกไม่ทำแล้วจะทำยังไงให้ประเทศปลดล็อกจากระบบผูกขาดได้
จริงๆประเทศเราเนี่ยก็มีกฎหมายผูกขาดอยู่แล้วนะครับมันห้ามเกินกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แต่ไม่มีการ
อืม
enforce
ครับ
แล้วก็ไปอาศัยเส้นวิ่งเต้นกันรู้จักกันก็
อืม
ทำไปกลายเป็นคือตลอดเวลา หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจไทยเราโตประมาณเปอร์เซ็นต์กว่านะ
ครับ
ไอ้เปอร์เซ็นต์กว่าที่โตเนี่ยมันเข้าไปเจ้าสัวกันหมดเลยนะใช่ไหมฮะที่เหลือนี่คือติดลบนะ
อืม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 
คือต้องเข้าใจอันนี้ก่อนคือเศรษฐกิจที่โตปีละเปอร์เซ็นต์กว่าเนี่ยมันเข้ามือเศรษฐีเพราะดูดิฮะหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เอ่ยเจ้าสัวรวยขึ้นขนาดไหนใช่ไหมฮะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
ถูก
และและแสดงว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยไม่มีอะไรเหลือเลยนะ
อืม
ติดลบด้วยนะมันถึงลำบากกันขนาดนี้ฮะเพราะถ้าคุณไม่ไม่ทำลายระบบผูกขาดเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ก็จะโตยาก
อืม อืมอืมอืม ครับ
ใช่ไหมครับคนรุ่นใหม่ที่จะทำธุรกิจใหม่ๆเอาไปไปแข่งขันพอไปเจอใ
สู้ไม่ไหว
อืม
ช่ไหมฮะ
อืม
อืม
เจอรายใหญ่ก็ถูกบี้ถูกทุบอีกใช่ไหมแม้กระทั่งหมูเนี่ยเห็นไหม
อืม อืมอืม
ไปจับได้ที่บอกอ้าวเป็นเก็บไว้เฉยๆสองแสน
อืม อืม
กิโล
อืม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 
มันใช่เหรอ
อืมอืมอืมครับ
ใช่ไหมผมว่ามันมันผมว่ามันอาจจะต้องพูดต้องมานั่งคุยกันว่า
อืม อืม
คือของพรรคเพื่อไทยเราก็มองเรื่องนี้นะครับมองว่าถ้าเกิดเรื่องนี้เราต้องหาทาง enforce ให้ได้
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยประเทศมันเจริญไม่ได้ครับ
อืม
ทุกอย่างไปอยู่ในรายใหญ่หมดเนี่ยผมว่าประเทศมันจะเดินอย่างแม้กระทั่งปตทเองนะเรื่องราคาน้ำมันเองเนี่ยก็ถูกถูกถูกผูกไว้อยู่คือราคาน้ำมันเนี่ยตอนถูกๆไม่เป็นไรแต่ถ้าตอนแพงเนี่ยพอเราคุณเห็นเนี่ยมามองดูรายละเอียดเห็นไหมฮะ
อืม ครับ
ค่าการตลาดเนี่ยคุณเก็บมาสองบาทกว่าตลอดตอนนี้ลดเหลือบาทกว่าได้ทำไมลดเหลือบาทกว่าได้
อืม
คือแล้วและราคาที่มันต่างกันส่วนต่างเนี่ยน้ำมันมันใช้วันละร้อยกว่าล้านลิตรนะคุณห้าสิบตังค์เนี่ยวันหนึ่งห้าสิบล้านนะ
ครับ อืม
ปีหมื่นกว่าล้านคุณได้กำไรฟรีนะ
อืม
แล้วราคาหน้าโรงกลั่นเอ่ยราคาไอ้ส่วนผสมของของไอ้อะไรเอ่อพวกพวกพืชพลังงานเนี่ยนะ
อืม
อืม
ราคาแพงหมดนะ
ครับ
ครับ
อันนี้คือปัญหาที่แบบมันต้องเอามาคุยกันแล้วต้องมาแก้ไขเรื่องนี้ครับผม
อืม
แล้วแล้วแล้วเพื่อไทยจะ
ผมว่า
enforce ยังไงในการบังคับเรื่องของทุนผูกขาดที่บางเจ้าเขาผูกขาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็คงจะต้อง break down ครับ ผมว่าต้อง break down อย่างปตทเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะต้อง break down ปตทเป็น
อืม
เล็กๆหลายๆอันไม่ใช่ปล่อยให้ทำคุมทุกอย่าง
อืม
คือตอนเนี้ยคนไม่เข้าใจว่าโอ้โรงกลั่นเรามี เจ็ดแปดโรงแต่ทั้งหมดเกือบทั้งหมดเป็นของ
อื
ปตท
ปตทหมดเลยนะถือหุ้นหมดเลยยกตัวอย่าง
ม อืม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 
นะครับก็ ก็ต้องดูกันว่ามันควรจะแก้ไขยังไงคือมันต้องแก้ทีละทีละจุดฮะว่ายังไงขนาดเจ้าสัวใหญ่ๆก็ต้องบอกตรงๆว่าท่านก็ต้องเสียสละบ้างใช่ไหมท่านจะจะไปคุมประเทศนี้ตลอดแล้วคนทั้งประเทศเนี่ยลำบากทั้งหมดเนี่ยเขาคือพอคุณ
ครับ อืม
break down ได้เนี่ยมันจะเกิดธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาเต็มเลย
ครับ อืมอืม
ใช่ไหมถ้าคุณไปดูอย่าง
อืมใช่
เอาง่ายๆ Standard Oil สมัย
อืมอืม
สมัยอเมริกาเนี่ยเขาต้องทำลาย Standard Oil ลงเลยนะเพื่อที่จะทำให้ประเทศอเมริกาเจริญนะแล้วหลังจากทำ
อืมอืมอืม ครับ
Standard Oil
ครองโลกเลย
แล้วก็ประเทศมันก็เจริญใช่ไหมคือประเทศไทยเหมือนกันถ้าคุณปล่อยให้ว่าคุณจะต้องมีเป็น
อืม
monopoly ทุกอย่างเนี่ยผมว่าประเทศมันจะเดินยากก็อยากฝาก
แต่ว่าไอ้อำนาจทุนผูกขาดมันไปผูกอยู่กับการเมืองเยอะนะฮะเรื่องนี้
ใช่ครับ
ก็เป็นความท้าทายคือมันก็ต้องผูกโยงไปกับเรื่องกับปฏิรูปการเมืองซึ่ง เอ่ออย่างเงี้ยมันมีมีแววไหมว่าประเทศไทยจะหาทางออกได้
ก็เชื่อว่ามันน่าจะต้องทำได้คืออย่างนี้ฮะก็ทำไม่ได้เราก็แย่ <laughs> เราก็จะเจ๊งต่อไปอันนี้พูดตรงๆนะเราก็จะถูกครอบงำไปอย่างนี้แล้วมันก็จะโอกาสของคนต่างๆก็จะแย่
อืมอืม ครับ อืม
ก็มีหน้าที่ที่จะต้อง communicate ให้คนเข้าใจแล้วก็ต้องพูดว่าเออมันทำยังไงคือมันต้องคิดคือในภาวะที่มันแย่ขนาดนี้ผมว่าแล้วมันจะแย่ลงไปเรื่อยๆนะมันเป็นโอกาสนะครับที่เราจะต้องกลับมาดูว่าประเทศเราจะต้องหลักตั้งหลักตั้งฐานยังไงจะจัดรูปแบบประเทศใหม่ยังไง
ครับ อืม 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 อืม
ที่จะทำให้ประเทศมันเดินหน้าได้คือไม่ใช่ปล่อยไปอย่างเดิมใช่ไหมปล่อยอย่างเดิมไม่ลำบากมันก็โอเคอยู่กันไปโอเคคนไทยไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแต่พอมีเรื่องหนักๆขึ้นมาเนี่ยแล้วซึ่งผมเชื่อว่าปล่อยไปอย่างเงี้ยมันก็จะหนักไปเรื่อยๆใช่ไหมครับถ้าพลเอกประยุทธ์ยังจะดื้อรั้นจะอยู่ต่อไปเนี่ยมันก็จะพังไปเรื่อยๆแล้วมันมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้บังคับให้เราสามารถที่จะต้องเปลี่ยนแปลง
อืม
ถ้าจำได้ไหมครับปี สี่สิบ เนี่ยใช่ไหมฮะเราเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงระบบการเงินระบบ
ครับ อ่าใช่ ใช่ใช่
จะไปแบบปล่อยกู้พรรคพวกปล่อยกู้ซีซัวเล่นพวกใช่ไหมฮะอย่างเดิมจ่ายใต้โต๊ะอย่างงู้นนี้ไม่ได้แล้วเพราะมัน
อืมอืมอืม อืม
พังหมดไง
อืมสมมติสมมติเพื่อไทยจะลุยทุนผูกขาดอ่ะทุนผูกขาดที่คนชาวบ้านบ่นเยอะๆตอนนี้ก็มีอยู่สองทุน
ครับ
อ่ะของเจ้าสัว
ครับ
นะครับเจ้าสัวในประเทศนี้คนก็นึกถึงอยู่ไม่กี่คน
ครับ
นะครับคนหนึ่งเนี่ย เจ้าสัวอาหาร
ครับ
นะครับพออาทิตย์ที่แล้วมีเรื่อง กักตรงหมูกักตรงหมูเนี่ยทีมเจ้าสัวโทรไปหาสื่อหมดเลยว่าใครที่พูดถึงเจ้าสัวเนี่ยช่วยกันลบข่าวนี้ออกให้หมดเพื่อไทยจะทำยังไงประเทศนี้มันเป็นแบบนี้ครับพอพอมีเรื่องกักตุนเนื้อสัตว์ปุ๊บเนี่ยสื่อทุกคนโดนโทรหาหมดว่า
ครับ ครับ
นี่ประชาสัมพันธ์ของทีมท่านนะคะช่วยลบข่าวนี้ให้หน่อยได้ไหมช่วยเคลียร์ข่าวนี้หน่อยอย่ามีเรื่องเจ้าสัวโผล่ในพื้นที่สื่ออย่างเงี้ยในพื้นที่สื่ออย่างเงี้ยมันมันรันกันแบบนี้ครับประเทศนี้จะทำยังไงอะครับ
ครับ คือจริงๆก็ต้องบอกตรงๆว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันมีพลังเยอะ
ครับ
ผมว่าถึงแม้ว่าเขาจะพยายาม cover สื่อเนี่ยโซเชียลมีเดียต่างๆ
อืม
คนก็รับรู้เยอะฮะ
อืม
คือคืออย่าตอนนี้มันโลกมันเปลี่ยนแล้ว มันจะไปคิดว่าเอ้ยสื่อไม่เขียนแปลว่าใช่
อืม
หรือเสียเชียร์แปลว่าได้ มันไม่ใช่แล้วฮะผมว่าคนฉลาดพอที่จะรู้
อืม ครับ
และยิ่ง ผมว่าเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ที่ออกมา เรียกร้องต่างๆเนี่ยเขาคงเห็นแล้วว่าประเทศเนี่ยถ้าถ้าเดินต่ออย่างเงี้ยมันมันลงเหวหมด
ครับ
แล้ว เจ้าสัวเองก็ต้องรู้นะครับว่าที่ท่านทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์กับท่านนะ
อืม
ถึงเวลาพอคนอื่นแย่ท่านก็เจ๊งด้วย
อืม
ใช่ไหมท่านก็ต้องคิดว่าประเทศมันจะเดินต่อยังไงถ้าท่านยอมเสียสละบางเรื่องแล้วก็ยอมให้มันให้มันมีการโตแบบเป็นปึกแผ่นของทุกฝ่ายเนี่ยประเทศมันก็จะเดินได้ท่านก็จะได้ประโยชน์สูงสุด
อืม อืม
คือท่านไป hold stake อันเดียวเนี่ยท่านครอบประเทศไทยอยู่เนี่ยท่านก็โตได้แค่นั้นเองแต่ถ้าพอท่านท่านท่านกระจายออกได้เนี่ยท่านเองก็ธุรกิจท่านก็จะเจริญท่านไปมองดูโมเดลต่างประเทศดิอเมริกาเนี่ยเห็นไหมพอพอคุณพอ
อืม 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 อืม
break down standard ทุกอย่างมันเจริญทุกอย่างก็ ธุรกิจเดิมเศรษฐีก็ยังรวยเป็นเศรษฐีตั้งแต่มีโอกาสของคนรุ่นใหม่ๆที่จะโตมามีบิลเกตมีเบจอร์เบซอสมีอีลอนมัสมีอะไรคือคุณต้องสร้างคนอย่างเงี้ยประเทศนี้มันต้องสร้างคนเก่งๆใหม่ๆ
อืมอืม ครับ อืม อืมอืม
ขึ้นมาเพื่อจะทำให้เป็นอนาคตของประเทศถ้าคุณยังไปยึดเก่าๆกรอบเก่าๆดูดูตลาดหุ้นไทยเลย
อืม อืม
มีแต่ธุรกิจเก่าๆหมดเลยเพราะอะไรธุรกิจใหม่ไม่เกิดเพราะคุณถูกครอบงำหมดไง
อืม ครับ
ใช่ไหมถ้าคุณปล่อยเนี่ยธุรกิจมันก็จะเกิดประเทศมันก็จะเจริญและโลกมันก็จะเปลี่ยนผมว่าประเทศไทยต้องการอย่างนี้นะครับในแนวคิดถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่าประเทศมันจะเดินยากครับผมว่า
ครับ อืมอืม อืมอืม
เราเราจะเหนื่อยกันหมดผมว่านะ
ครับ
วันนี้ฝ่ายค้านไปยื่นอภิปราย
ครับ
ทั่วไป
ครับผม
ทั้งหมดเนี้ยจะอยู่คือเป็นเรื่องเศรษฐกิจเต็มๆเลย
ใช่ครับ
มียุทธศาสตร์อะไรไหมฮะสำหรับการอภิปราย
ก็จริงๆผมว่าตอนนี้ไม่ต้องพูดเป่าธรรมดาเนี่ยรัฐบาลก็จะเป๋อยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมว่าคือความลำบากของคนเนี่ยมันไม่มันคือมาพูดเพื่อตอกย้ำเท่านั้นเองแต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่นี่รู้แล้วโอ้โหมันลำบากนะฮะผมเห็นคนแต่ละคนตอนนี้เจอไปที่ไหนก็จะมีแต่คนยืมตังค์
อืม โอ้ย
คือสมัยก่อนมีคนจนนะเดี๋ยวนี้คนคนคนไม่จนก็เริ่มจะจนแล้วนะมันเริ่มจะไล่กันไปลงไปเรื่อยๆแล้วผมว่ามันมันเหนื่อยมันเหนื่อยกันหมดนะฮะเป็นภาวะอย่างนี้แล้วมันจะลามไปเรื่อยๆผมว่ารัฐบาลเนี่ยต้องเข้าใจแล้วว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่สามารถที่จะนำพาประเทศนี้ได้แล้ว
ครับ ครับ อืม
แต่
อืม
คุณ
วันนี้พลเอกประยุทธ์เพิ่งออกมายืนยันนะฮะว่าเขายังไงเขาไม่ยอมแพ้นะฮะคุณพิชัยฮะ
ก็ก็อันนี้คือปัญหาที่เขาคือ
เขาบอกเขาจะสู้ต่อไปนะ
<laughs> เนี่ย
แล้วก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาต่อไปด้วยนะฮะ
ก็อันนี้คือคือปัญหาของคนที่ไม่รู้ตัวเองแล้วก็พยายามที่จะดื้อรั้นแล้วมันถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำอะไรให้คนจำได้ไหมว่าคุณทำอะไรดีขึ้นบ้างนอกจากคุณแจกเงินอย่างเดียว
อืม ครับ
ใครก็แจกเงินได้ถ้าแจกเงินแล้วเจริญเนี่ยมันแจกเงินทั้งโลกแล้วมันไม่ใช่คุณต้องคิดเรื่องใหม่ๆทำเรื่องใหม่ๆสร้างธุรกิจใหม่ๆ
อืม อืม อืม
ทำอะไรที่มันได้เงินเป็นแสนแสนล้านใช่ไหมอย่างเอาง่ายๆอย่างอย่างโกเจกกับโกพีเดียของอินโดเนี่ยเขา
อืม อืม อืม
merge กันเนี่ยเขาได้หกแสนล้านนะใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำไมประเทศไทยเราไม่มีอย่างนี้มั้งอะ
อืมอืม
แล้วเขาจากไม่มีอะไรนะแค่เป็นบริษัทที่ใช้ใช่ไหม
ครับ
time share sharing resource sharing ใช่ไหมอะไรทุกอย่างเองเท่านั้นนะใช่ไหมผมว่าต้องต้องคิดให้ดีว่าเราต้องหาคนเก่งๆแล้วมาสร้างธุรกิจใหม่ๆแล้วก็คิดใหม่ๆถ้าผู้ผู้นำยังไม่ยังไม่คิดอะไรพวกนี้นะผู้นำมันไปไม่ได้หรอก
อืม อืม ครับ อืมผมผมผมมีคำถามสุดท้ายคือตอนนี้มีพรรคการเมืองใหม่เพิ่งเพิ่งเกิด
ผมว่าปัญหา ครับ
เขาก็บอกว่าเขาจะรวมคนเก่งๆเข้ามาเหมือนกันเป็นพรรคซึ่งเคยเชิญพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกแล้วตอนนี้เขาไปตั้งพรรคใหม่กันเขาก็พูดแบบนี้ว่าเขาจะเชิญคนเก่งๆมาคิดยังไงกับพรรคนี้ครับ
ครับ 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 <laughs> ผมเห็นแล้วผมพูดเองในนั้นว่า ของเก่าคุณยังทำเจ๊งเลยใช่ไหมสี่ห้าปีมาคุณไปดูคุณทำอะไรใช่ไหมฮะ
อืม
สร้างอนาคตไทยอนาคตเก่าอดีตเก่าคุณยังพังอยู่เลยทุกวันนี้ที่มันพังก็พังเพราะเขาอ่ะใช่ไหมคุณยัง
อืม
ก็เลยต้องมาสร้างไงฮะ
ใช่ ผมว่ามันไร้สาระผมว่าคุณคุณไม่รู้คุณจะไปสร้างอะไรใช่ไหมคุณสมคิดเอยเอาตรงๆเลยคุณอุตตมะเอยคุณสนธิรัตน์เอยคุณทำทุกอย่างมั่วหมดเลยประเทศทุกวันนี้พังก็เพราะพวกคุณนั่นแหละเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปมามาสร้างฝันอะไรบ้าๆบอๆเลยมันไม่ใช่
อืม อืม อืม
เอาตรงๆนะผมว่าประเทศนี้มันต้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วมันต้อง
แวดวงธุรกิจเขาตอบรับยังไงฮะ
สร้าง อะไรนะครับ
แวดวงธุรกิจเขาตอบรับยังไง
ผมถ้าที่ฟังมาทุกคนก็รู้หมดว่าเขาก็ทำไม่ work อ่ะนึกออกไหมคุณตมะทำอะไรอ่ะใช่ไหมไอ้จริงๆไอ้ไอ้พร้อมเพย์เนี่ยมันคุณ พี่พี่อภิศักดิ์ทำไม่ใช่แกทำแกก็ยังจำผิดเลยแกเออใช่ไม่ใช่
เออใช่ใช่ แก acting เหมือนแกทำเออใช่ใช่ใช่จริงผมก็ลืมเออใช่
อภิศักดิ์ทำไม่ใช่อภิศักดิ์ทำตั้งแต่สมัยนั้นเขาผมว่าอภิศักดิ์แกก็รู้อภิศักดิ์ดีกว่าพวกนี้เยอะอย่างนี้ดีกว่าอภิศักดิ์เขาก็ยังไม่ยังไม่ทำเลยเพราะรู้แกรู้ว่าการไปรับใช้เหตุการณ์แล้วจะกลับมามันไม่ใช่ง่ายมันไม่คนมันไม่รับหรอก
จริง จริงจริง อ่าใช่ใช่จริง ใช่ อืม
ถ้าคุณคุณโดดไปเป็นรับใช้เผด็จการแล้วคุณกลับมาคุณจะเปลี่ยนสีลอกเสื้อมันมันไม่น่าใช่อะนะ
อืม อืมอืมอืม
ครับ
ครับขออยากฝาก
การแถลงการล่าสุดก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะอยู่ฝั่งไหนใช่ไหมครับอ่านะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับคือ
ครับ
WakeUpThailand ประจำวันนี้นะครับวันนี้เราทั้งสี่คนนะครับต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม่ไหวละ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 